มาค่ะถึงช่วงที่สามนะคะ ช่วงที่สามค่ะ วันนี้เราก็จะถามผู้ชายของหนิงนะคะว่าผู้หญิงแบบไหนที่นางแบบว่า ฉันอยากแต่งงานด้วยกับผู้หญิงแบบนี้ฉันชอบแบบนี้
อ่าพูดภาษาอังกฤษได้เลย
อ๋อ chi ถูกไหมพูดว่าอะไรนะอิตาเลียน Chi tipo tu vuoi sposare
Mm. Tu vuoi sposare?
Chi chi
No?
no chi
Chi mi vuole sposare?
chi tipo
Lei?
พูดว่าอะไรชูปะ
ใครใครอยากแต่งงานกับฉันเหรอเธอ
ดู no ไม่รู้พูดว่าอะไร
บอกเขาเขาอยากแต่งงานกับฉัน
มึงสอนกูสิมึงสอนกูเอา
ไม่เขาแปลให้เขาบอกว่าแทนที่จะถามว่าเธออยาก
Chi
Tipo,
แต่งงานกับคนไหน
Chi
tipo
tipo
di donna
di donna
Tipo di donna?
vorresti
vorresti
sposare?
sposare?
Eh beh, ovviamente lei, ovviamente lei.
นะ
Ovviamente.
Ovviamente.
แปลว่าอะไร
Ovviamente.
Obviously.
ovviamente
For...
Obviously.
อ่าโห
Obviously.
so sweet น่ารักจังเล
Type type of girl.
ย โอ
How how
้ ย
how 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 she is how is she?
Uh, she she should be beauty,
อือฮึ
mm, um, ambitious,
อือฮึ
and intelligent, of course,
โอ้
Intelligent, busy.
and, and rich.
rich girl
Rich girl, of course.
โอ
Should be complete.
้
So
ดูด้วย
he should marry me. <laughs> Like I was like, oh sorry, marry me first,
Ma- <laughs>
marry me first, and then <laughs> I want to give you my heart and my money is my money. I'm sorry.
โอ
I'm so sorry.
้ นางชอบผู้หญิงรวยนะคะ อย่าลืมที่จะ
Sorry ค่ะ sorry เพราะว่าชอบผู้หญิงรวยมันไม่ได้
อย่างนี้นะคะ
First you have to marry me
And then this is mine.
and then my heart is yours.
<laughs> Oh.
โอเคค่ะ แล้วก็อยากถามหนิงว่าที่คบกับผู้ชายอิตาลีเนี่ย คือที่เขาล่ำลือกันมาว่าผู้ชายอิตาลีเนี่ยหวานละมุน sweet มาก take care ผู้หญิงดีมาก จริงไหม
อุ้ยถ้าถ้าเท่าที่คบคนอิตาลีมานะคะ
ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นไหม
Poco bene.
คือส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะก็เหมือนผู้ชายหลายๆคนที่ช่วงแรกเขาก็จะหวานซึ้งทุกคนแต่ว่าคน
Grazie.
ซึ้งขนาดไหนมันซึ้งมากเลยไหม
อิตาลี ก็คือคำพูด
แบบโรแมนติกมากอะไรเงี้ย
คำพูดของเขาคืออิตาลีอ่ะมันเป็นสถานที่ที่มันหวานอยู่แล้วไง
อืม
อ่าถ้าเธอจะพาสาวไปเดินเล่นจะพาสาวไปนั่งรถมันมีที่สวยๆให้ดูไงมันก็เลยกลายเป็นว่าอ่า
อืมโรแมนติก อืมฟินจังเลย
ใช่คนอิตาลีก็เหมือนเอาหวานเพราะว่าพาไปนั่งรถเล่น
อืม
ถ้าเป็นคนไทยไม่รู้นะว่าพาไปนั่งรถเล่นหรือเปล่า
เออ กูแว้น
<laughs> อ่าเขาก็จะพาไปนั่งรถเล่น
ชวน test รถก่อนเลย คนไทยชวน
ใช่แล้วเขาก็จะพาไปดินเนอร์นะคะส่วนใหญ่จะเป็นการให้เกียรติผู้หญิง
test รถก่อนเลยอีดอก อื
ก่อนเลยใช่ผู้ชายอิตาลีส่วนใหญ่ถ้าเขาจะพาเราไปเดทนี้เขาจะให้เกียรติผู้หญิงก่อน
ม อืม ไม่ได้เกลียดยี่ให้เกียรติอย่างนี้มา
อย่างคนนี้ ไม่ใช่ค่ะอย่างคนนี้เขาก็จะพาไปเดทข้างนอกก่อนเนาะ
เสิร์ฟเสิร์ฟแชมเปญได้ไหมคะ
ไป
เอาได้ค่ะ
ร้านอาหาร
โอเคค่ะ อ่า ก็มา prop มานะค
ไปร้านอาหารนะคะ
ท็อปมานะคะอ่ะต้องไปร้านอาหารค่ะ แล้วก็ไปจิบแชมเปญนะคะ
โชคดี
<laughs> โชคด
กินีค่ะ พาไปร้านอาหารแล้วอ่ะ
ใช่ค่ะก็คือคนอิตาลีจะพอพาไปร้านอาหารก่อนเนาะพอไปอาหารก็จะไปดินเนอร์
แล้วไปแซบกันต่อไว้
ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้นะถ้าผู้ชายเขาอยากคบเราเขาก็ต้องลองเครื่อง
ใส่เดี๋ยว ไป
Dopo la cena di solito eh, date romantico dopo la cena va a fare cose più romantico.
E invece?
<laughs> Invece molto romantico.
E invece
Oh no?
Certo,
<laughs> Confirm
assolutamente.
ลองลองของแต่เขาก็จ่ายตังค์ให้เราหมดเลยใช่ไหมผู้ชายอิตาลีเนี่ย
confirm ค่ะ แล้ว คืออันนี้มันแล้วแต่คนนะพี่ถ้าเขาอยาก
ไม่ได้หมดทุกคนใช่ไหม
ไม่ได้เหมือนทุกคนค่ะถ้าเขาเดทเราเหมือนเขาอยากอยากรู้จักเราอ่ะเขาจะเป็นคน pay คนคน pay ให้
อืม
แต่ถ้าเขาแบบเหมือนแค่แบบอยากจะมา จิ้มแล้วก็ไปอ่ะ
อืม อืม
หลอกกันก็ได้นะถ้าเธอชอบฉันน่ะ
อ๋อก็ประมาณนี้นะคะผู้ชายอิตาลีนะคะเขาก็จะเป็นประมาณนี้
ถ้าจะเลือกคนก็ต้องให้เขาดูก่อนว่าเขาจะพาเราไปที่ไหนนะคะเพราะว่าอิตาลีเขาจะให้ความสำคัญกับสถานที่ที่พาเราไปใช่ไหม
อืม แล้วมันก็จะดูออกด้วยว่า taste ผู้ชายเป็นแบบไหนอีดอกพากูไปร้านพิซซ่าเชีย
ใช่
Like a princess.
ใช่ ถ้าสมมุติว่าเขาแบบ
Principessa mia.
Yes.
ถ้าเขา treat เราดีอ่ะเราเขา
Yes, sì, sì.
แบบเออ
Yeah, this is Italian. Gli italiani così.
เขาเรียกว่าอะไร นะ
Sì?
เราก็จะดูมีคุณค่า
ดูดูดูแลดูแลเราด
อืมดูแลเราดี
Sì, è vero.
ี พาที่
ดูแลเราดี
Sì, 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 sì.
พาพาเราไปที่ดีๆอ่ะก็คือว่าแสดงว่าเขาก็ชอบเรานะ
อืม
Tu dove vivi?
ชอบเราก็คือให้เกียรติ
อืม
เราระดับหนึ่ง
Tu vivi in Italia?
อืม
แต่ถ้าพา ไปแค่ไปดื่มอย่างเงี้ยเฉยๆก็เหมือนกับ
A Milano.
ก็หวังนั่นแหละ
ว่าไปสนุกกันเข้าใจไหมไปสนุกกันก็ไปปั๊มกันก็คงจะหมดแล้วรอบหนึ่งก็แค่นั้น
อืมแค่นั้นแหละ ตามนั้นแหละ อืม
แต่ถ้าเกิดพาไปร้านอาหารอามาอาจจะมีรอบสองไง
เออ แล้วก็ได้มาหลายรอบแล้วนะจ๊ะตอนนี้โอเค
โอ้โหไปกินข้าวหลายรอบเลย
อ่ะแล้วก็มาช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อยากให้หนิงนะคะ ฝากอะไรถึงเพื่อนๆนะคะ ชาวไทยสายฝอสายมอสายมอสายแมวสายกอนะคะ ก็ทั้งหลายที่ชมคลิปเราอยู่นะคะ ว่าฝากหน่อยว่าถ้าอยากจะเดินทางมีแฟนฝรั่งหรือว่าอยากจะเดินทางสายฝอเนี่ย คือมันเป็นยังไงมันมีข้อดีหรือว่าจะเดินดีไหมหรือไม่เดินดีไหมอะไรยังไงก็ฝากหน่อย
คือสายฝอหมายถึงว่าเลือกผู้ชายฝรั่งใช่ไหมหรือว่า
ใช่การเลือกผู้ชายฝรั่งฝรั่ง
ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับตัวเองนะหมาย ถึงว่าการเลือกคู่ครองการเลือกแฟนอย่างเงี้ยนะ
no no ใช่ อืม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 
แฟน
ฝรั่งเหมือนคนไทยไหมการเลือกคู่ต่าง
อืม
แบบอะไรอย่างเงี้ย
คือมันพูดยากนะคะมันก็เกี่ยวกับประสบการณ์กับประสบการณ์เนาะแต่เราก็เอาตามความเป็นจริงนะคะความเป็นจริงก็คือ ถ้าเราเห็นว่าคนเนี้ยเขารักเราหวังดีกับเราในช่วงแรกมันก็ไม่เป็นไรมันก็คือการรู้จัก โอเคไหมคือถ้าเราเปิดใจพอสายฝอก็เหมือนกัน
อืม
เปิดใจพอคือเข้าใจไหมคะ
อืม
อ่า ถ้าเราอยากเป็นสายฝอปุ๊บ เราต้องเข้าใจนะ เฮ้ยฝรั่งมัน มันหัวมันเปิดกว้างนะ
อืม
คือมันจะไม่เป็นเหมือนบ้านเรา
อืม
เฮ้ยจูบกัน
อืมรับวัฒนธรรมใหม่อืม
ไปจูบกันไปทำอะไรกันอ่ะอาจจะคบกันเป็นแฟนก็ได้ อันนี้คือไม่ใช่นะคะสำหรับฝรั่งเขาไม่ใช่
อืม
สิ่งเดียวที่จะมัดใจเขาอยู่ได้เลย มันคือเป็นตัวเราทั้งนั้น นิสัยของเราทั้งนั้น
อืม อืม
มันไม่เกี่ยวกับที่ เออเราต้องไปทำอะไรกับเขาแล้วก็จะมัดใจเขาอยู่ ฝรั่งเขาเป็นอะไรที่
อืม
คือเขาฟรีมากอะ
อืม
เข้าใจไหมเขาเป็นอิสระมาก
อืม
แล้วถ้าเราเป็นอย่างนั้นได้เหมือนกับเขาเราก็จะเข้ามาอยู่ในโลกของเขาแล้วก็จะเข้าใจเขามากขึ้น และหลายๆคนนะคะ สายฝอไม่พอ การหวังก็เหมือนกับการทำให้ตัวเองผิดหวัง
คาดหวัง อืม
นะ
ใช่
อ่า เพราะอย่างนั้นอย่าหวังนะคะขออืม
คาดเกิน
เพราะอย่างนั้นฝรั่งไม่ฝรั่งมันก็เหมือนคนทั่วๆไปเขาก็เป็นคนเนาะเขาก็เป็นผู้ชาย
อืม
แต่ถ้ามันดีอยู่ตรงนึงก็คือฝรั่งเขาจะเป็นคน open mind มากกว่าแค่ตรงนี้เอง
อืม
เข้าใจไหมคะ คือเขาจะ คิดด้วยเหตุผลมากกว่าเนาะ
ใช่
อืม มันจะไม่มีการหึงหวงอะไรมาก ถ้าเธอไม่ได้ไปทำอะไรผิดอะไรเงี้ย
อืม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 
มัน half and half
อืมก็เหมือน win-win
ใช่ เป็น win-win ทั้งคู่
เป็นสายฝอก็คือต้องเปิดใจกว้างนะคะคืออย่าแบบอย่าเยอะอีดอกอย่าคิดเล็กคิดน้อยนะคะอย่าแบบเยอะเกินนะคะฝอไม่
ใช่ค่ะ ใช่ <laughs> อ่าถ้าเขาไม่ทำอย่างนี้หรือเปล่า
เอออย่าคิดมากไปเองเอออะไรเงี้ยมโนไปเองไม่เอานะคะ
เพราะว่าเขาไม่รักฉันแล้วหรือเปล่า เขาเขาทำนิสัยอย่างนี้แสดงว่าเขามีคนอื่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันไม่ใช่
ไม่รักฉันแล้วเออมึงไม่หอมกูเลยวันนี้คือบางทีเขาอาจอยากงานยุ่งแบบไม่มีเวลาหอมมึงก็แบบอย่ามโนนะคะโอเค
อืม อืมสายฝอทุกคนนะคะ อย่างแรกฝอฝอไม่ฝออะคือต้องรักตัวเองก่อน
อย่ามโน
ต้องรักตัวเองก่อนผู้หญิง ถ้าเรารักตัวเอง ผู้ชายฝอไม่ฝอ คนทั้งโลกเขาก็รักเรา
อื
อืม
มสวยมาก
ห้าบาท
โอเคค่ะ
ห้าบาท ขอห้าบาท
โอเคค่ะ แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายนะคะ เราก็จะถามแฟนของหนิงนะคะว่าอยากฝากอะไรถึงสาวไทยสาวสายฝอที่กำลังแบบซิงเกิลที่กำลังมองหาแฟนฝรั่งอยู่เนี่ย อยากฝากอะไรถึงสาวๆพวกนั้น
Well, first of all, good luck. And then the other the other <laughs> suggestion could be, I don't know, something like to not to make too much uh, expectation, don't mm, believe of what everything say. Mm-hmm. Maybe yes, maybe no, doesn't matter. I mean, if it's this one is a one, mm, the only one ob- objective that you have, why not? But um, don't believe of everything. So that's the first thing.
No Chanel, no Gucci.
Uh, no,
ไม่น่าเชื่อ
and
Request ป๋าบ้าง
yeah.
<laughs> No Chanel, no Gucci. So don't wait for that. Maybe with time, you know.
Yeah, with time or
If you're a good girl, if you're a good girl, of course.
anyways,
It's the big gift.
anyways, if you are looking for that, just don't to show up too much. Otherwise, the people don't understand the game.
อืม อืมอ่า
Uh, so just play, play with that.
โอเค
Pronto?
ตอนนี้งานก็เข้าแล้วนะคะ งานเข้าแล้วค่ะก็วันนี้นะคะ
Ciao, sei arrivato?
ขอจบกันแค่นี้นะคะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะที่มา
Pronto?
ของแพ็คแล้วมั้งอ้าว
รับชมรายการ Crazy Italy with Me นะคะแล้วก็ขอบคุณหนิงด้วยนะคะที่มาจอยในรายการของเรานะคะ
Ciao, sei arrivato? Sei al numero uno?
ก็วันนี้นะคะ ลาไปก่อนขอบคุณไว้เจอกันเทปหน้านะคะ
ยินดีค่ะ ยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณหนิงมากนะคะ โอเค บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
Sì, va bene, arrivo subito.
Ciao
เช้า
Arrivo subito.
ciao ciao.
Scendo io.